MG HS นะครับปี 2020 นะครับปี 2020 นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าไมล์วิ่งหลักหมื่นรถตัวถังบอดี้สวยกิฟเบาะหนังนะครับทั้งหมดเลยเดินด้ายแดงหรูหราสไตล์สปอร์ตนะครับแบงค์นวลนะครับ ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะครับ สวัสดีครับพบกับผมชาติชายอีกเช่นเคยนะครับกับช่องผมนะครับ chatchaichannel นะวันนี้ผมจะมาแนะนำหรือว่ารีวิวรถ MG HS นะครับเป็นตัวใหญ่สุดของค่าย MG เลยเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับ5ที่นั่งนะครับนะก่อนจะไปดูรถนะครับผมขอรบกวนฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมชาติชายหรือจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันว่าอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยากจะสอบถามข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคไปอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับสำหรับคลิปที่ลูกค้าขอมารถกระบะออโต้แคปมีเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เรา เตรียมตัวรถเตรียมรถอยู่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับโอเคอย่ารอช้าเดี๋ยวไปดูรถกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็น MG HS นะครับปี 2020 นะครับปี 2020 นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าไมล์วิ่งหลักหมื่นรถตัวถังบอดี้สวยกิฟนะครับสีดำนะตัวนี้นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดสวยกิฟแบบนี้ไม่ควรพลาดแล้วก็เป็นตัวใหญ่สุดของค่าย MG เขาด้วยนะครับเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ จุผู้โดยสารได้อยู่ที่ 5 ที่นั่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้า MG เลยเราเห็นโดยรวมเนี่ยบอกเลยว่ากระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เขาจะเป็นคล้ายๆโครเมียมนะครับหรูหราสไตล์สปอร์ตแล้วก็จะมีโลโก้ MG โครเมียมนะครับมันเบาเลยแหละบอกเลยว่าหรูหรานะครับส่วนในส่วนของด้านข้างที่เป็นไฟกันบ้างนะครับ ไฟเนี่ยนะครับอันดับแรกที่ตัวไฟก่อนเลยนะครับไฟหน้าเขาจะเป็นระบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime นะครับแบบ LED หรือว่า Daylight นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนด้านล่างเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับมีตัวครอบโครเมียมหรูหราเลยนะครับหรูหราที่สำคัญตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องนะ เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินเทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้7 สปีดนะครับผมบอกเลยว่าอัตราการขับขี่เนี่ย รวดเร็วทันใจนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับแถมรถหรูหราสไตล์สปอร์ตแบบนี้เนี่ยผมว่าราคาเนี่ย จิ๊บจิ๊บเลยดีกว่าจิ๊บจิ๊บนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูด้านหน้าไปแล้วนะครับในส่วนของกระจังหน้า MG นะครับโลโก้ MG เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างบ้างให้นะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้าง ตัวนี้นะครับจะมาด้วยล้อแม็กนะครับขอบ 17 นะแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED ด้านข้างนะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่หูกระจกข้าง นะแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่ด้ามจับประตูเปิดนะครับจะเป็นโครเมียมเลยนะครับจะเป็นโครเมียม แถมเป็นระบบ keyless นะครับไม่ต้องใช้การเปิดปิดที่กุญแจนะครับสามารถกดปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นการล็อกอัตโนมัตินะครับหรือ เป็นการเปิด นะครับแบบนี้เลยผมบอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาสุดคุ้มเลยนะครับสำหรับ MG คันนี้นะครับมันจะเป็นตัว C นะครับตัว C MG ตัว HS จะแบ่งทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับจะเป็นตัว C นะครับตัว D และตัว X นะครับสำหรับคันตัว C ตัวนี้จะเป็นตัว standard เริ่มต้นแต่ออปชันเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการออปชันไม่เยอะมากตัวนี้ตอบโจทย์นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายตัวรถนะครับว่าด้านท้ายเขาออกแบบมาสวยหรูแค่ไหนโอเคครับโอเคครับสำหรับด้านท้ายนะครับสำหรับด้านท้าย MG HS นะครับเอกลักษณ์มาทีแรกเลย 1 โลโก้ HS แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัว C เป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว standard ของตัว HS ตัวนี้นะครับด้านท้ายเองนะครับด้วยความตัวนี้เป็นรถ 5 ประตูนะครับ SUV ผมบอกเลยว่า เขาก็จะสามารถเปิด นะครับตัวนี้ขึ้นมาพร้อมได้เลยนะครับจะเป็นระบบ manual นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะครับบรรจุสิ่งของเนี่ยผมบอกเลยว่าเพียงพอนะสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือว่าจะเป็นในส่วนของ รถเข็นเด็กอย่างเงี้ยใส่ได้สบายนะครับใส่ได้สบายเพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เขาจะมีออปชันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น เขาเรียกว่า บังไว้เก็บของนะครับของเล็กๆน้อยๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยหรูสวยหรูนะครับคันนี้ ตัวทงตัวถังเดิมๆนะครับเดิมๆด้านท้ายก็ออกแบบมาผมบอกว่าสวยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวยิงยาวเลยนะครับ ยิงยาวเลยนะครับแล้วก็ โลโก้ MG ไม่พลาดแน่นอนนะครับ MG โอเคสำหรับด้านท้ายเขาก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะครับ4จุด นะครับแล้วก็ยังมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับนั่นเลยว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยยืนหนึ่งแน่นอนนะครับแล้วผมขอเสริมนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไปด้านหน้าแล้วลืมพูดจะเป็นระบบในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ17เนี่ยเขายังมาระบบด้วยดิสเบรกนะครับ4ล้อเลยเรื่องการขับขี่ความปลอดภัยเนี่ยกินขาดไม่ต้องห่วงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับดูด้านนอกไปแล้วว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูด้านในกันโอเคครับไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ อยู่ภายในรถนะครับ MG HS นะครับปี 2020 นะครับนะผมอย่างที่ผมแจ้งตัวนี้เป็นกุญแจระบบ keyless นะครับหรือถ้ายังไม่ได้แจ้งดูได้เลยนะครับเป็นระบบ keyless นะครับเป็นแล้วก็ระบบ push start นะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับเทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้7 speed ระบบความปลอดภัยเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ากินขาดนะ ในส่วนของความปลอดภัยในระบบเบรกจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับดิสล้อดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็มาด้วยถุงลมนิรภัย 6 ลูกนะครับผมบอกเลยว่าความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงละนะครับในส่วนของการออกแบบภายในนะครับตัวนี้คอนโซลหน้าจะเป็นวัสดุหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับทั้งหมดเลยเดินด้ายแดงหรูหราสไตล์สปอร์ตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับแต่ว่าจะเป็นแค่เบาะเดียวนะครับเบาะไฟฟ้านะในส่วนของออปชั่น MG นะครับนะเขาก็จะมาด้วย 1 พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนัง นะครับด้านซ้ายของพวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction ด้านขวาจะเป็นการปรับหน้าจอนะครับหรือโหมดการขับขี่นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปเซตที่ตัวจอกลางเขาก็ได้สามารถเซตที่ตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับและที่สำคัญตัวจอกลางนะครับจอกลางตัวนี้ไหนๆก็พูดถึงแล้วตัวนี้เป็นจอกลางทัชสกรีน10 นิ้วนะครับสามารถปรับโหมด ต่างๆได้เลยนะครับเขายังสามารถแบ่งโหมดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ใช้ภาษาอังกฤษไม่ถนัดก็สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับแอร์จะเป็นระบบ manual นะครับระบบ manual เนาะ ส่วนความปลอดภัยด้านในนะครับด้านช่องแอร์อะไรอย่างงี้นะครับเขาก็จะเป็น โครเมียมนะครับหรูหรานะครับแล้วก็คอนโซลหน้าเป็นหนังนะครับเดินด้ายแดงก็จะหรูหราสไตล์สปอร์ตแหละ นะครับด้วยคันนี้เนี่ยปี 20 นะครับหลายๆคนบอกกลัวไมล์เยอะผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์เพียง 40,000 แค่นั้นเองไมล์เพียง 40,000 ใช้น้อยจัดๆนะครับที่สำคัญหัวกงหัวเกียร์โลโก้ MG เนี่ยที่เขาประทับตามายังชัดเจนเด่นชัดอยู่นะครับใช้น้อยจริงๆนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดในส่วนของ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเข้าโหมดจอ home นะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับก็สามารถศึกษาได้ตามคู่มือเลยถ้าการเจาะลึกลงไปกว่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงโซนเกียร์นะครับเขาก็จะมีในเหมือนหมวดการปรับเปลี่ยนโหมดทั้งหมด4โหมดใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นตัว P เกียร์ P นะครับเกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยแล้วก็เกียร์ N นะครับแล้วก็จะท้ายสุดเลยจะเป็นตัวเกียร์ D นะครับก็คือขับเคลื่อนแบบออโต้นะครับแต่ถ้าเราดันมาทางขวาหน่อยนะครับอย่างนี้ จะเป็นขับขี่โหมดแบบ manual นะครับสามารถทำรอบทดเกียร์เองได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็ใส่เกียร์ D ตามปกตินะครับหน้าจอแสดงผลก็จะขึ้นตัว D ให้นะครับก็ผมบอกเลยว่าใช้ดีแหละนะครับสำหรับค่าย MG นะครับด้วยหนังหนึ่งเอ่ยนะครับภายคอนโซลหน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระบบเบรกนะครับเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการ โหมด ปรับความเร็วในเวลาลงลาดชันนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นสำหรับตัว C เริ่มต้น standard ก็เหลือๆแล้วล่ะนะครับเหลือๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเบาะเบอร์ ผมบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์ 99% ผมให้ 100% เลยยังได้นะครับสมบูรณ์มากนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างนะครับว่านั่งสบายไหมโอเคไป โอเคครับผมก็อยู่ด้านหลังผู้โดยสารแล้ว ขึ้นมาดับแรกและหลายคนจะเห็น ไฟส่องสว่างนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเราไปเจอรถหลายๆรุ่นเขาจะมีอยู่ตรงกลางนะครับแต่อันเนี้ยออกแบบมาไม่ให้มัน เป็นจุดเด่นตรงกลางนะครับอยู่ด้านข้าง สวยหรูนะผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยหรูเลยนะครับแปลกใหม่สำหรับผมพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้านหลังเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับถ้าเวลาใช้ไปเนี่ยกลัวผู้โดยสารด้านหลังร้อนอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเขามีช่องแอร์มาให้นะครับนั่นหมายความว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนเท่ากับข้างหน้าแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงกลางเองนะครับ ที่พักแขนเป็นโครเมียมนะครับหรูหราเลยแหละนะครับหรูหราเลยสไตล์สปอร์ต นะครับ มีช่องใส่เครื่องดื่มให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารเก็บของต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้สามารถพับเก็บนะครับ ให้สำหรับผู้โดยสารได้เลย3ที่นั่งด้านหลังนะครับโอเคแล้วก็ผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับไหนๆจะลงแล้ว ตัวเบาะเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเขาจะมีในจุดของตัว ISOFIX นะครับนั่นก็คือตัวล็อก ของเด็กนะครับเวลาเรามีเด็กอ่อนที่ต้องใส่คาร์ซีทเขามีตัวล็อกมาให้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับสามารถดันล็อกเข้าไปได้ทั้งสองฝั่งนี้จะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวามีเหมือนกันหมดนะครับด้านหลังก็จะมีเหล็กตะขอเกี่ยวให้นะครับและในส่วนเบาะเนี่ย สามารถพับลงได้นะครับหรือจะพับขึ้นนะครับ สามารถปรับเอนระดับได้ด้วยนะครับนอนราบนะครับประมาณ60 องศาได้เลยนะโอเคผมว่าเราดูภายในไปแล้วดูด้านหน้าไปแล้วผมว่าหลายๆคนอยากดูราคาแล้วโอเคเดี๋ยวเราผมพาไปสรุปราคาว่าตอนนี้วรินทร์ตั้งขายที่เท่าไหร่โอเคครับไป โอเคครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนหรือคุณผู้ชมหลายๆคนอยากรู้ราคาแล้วนะครับว่าคันนี้วรินทร์ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ขอทวนก่อนนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ตัว MG HS นะครับปี 2020 นะครับเป็นตัว C นะครับนะราคาป้ายแดงคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 885,000 บาทนะครับวลินทร์นะครับขายเพียง 668,000 บาทนะครับรถ2ปีหายไป 200,000 กว่าบาทเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดคุ้มและที่สำคัญคันนี้นะครับเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับแถมอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับและที่สำคัญหลายๆคนคงอยากรู้ว่าคันนี้อัตราการกินน้ำมันแพเยอะไหมสำหรับเครื่อง 1.5 เทอร์โบคันนี้นะครับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลลิตรวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 110 กิโลเมตรนะครับหรือว่า110 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า12 กิโลลิตรเนี่ยไม่กินน้ำมันประหยัดแน่นอนนะครับแต่มากับผมแล้วสำหรับ MG คันนี้สวยๆเดิมๆไมล์วิ่ง 40,000 เนี่ย ราคา 668,000 บาท ปี 2020 ไม่มีโปรโมชั่นไม่ได้มากับผมชาติชายจำเป็นจะต้องมีโปรโมชั่นแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นเลยที่ผมให้ ฟรีค่าจัดโอนนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ จัดส่งรถให้ฟรี ไปเซ็นเอกสารที่บ้านฟรีทุกอย่างฟรีหมดนะครับออกรถ0 บาทแน่นอนนะครับผมนะสำหรับวรินทร์ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ MG HS นะครับแล้วก็เงื่อนไขการรับโปรโมชั่นตรงนี้ต้องแคปหน้าจอเข้ามานะครับยืนยันว่าเราดูคลิปมาแล้วนะครับเราจะได้รับโปรโมชั่นในส่วนนั้นหรือจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือจะ ทัก เพจวรินทร์นะครับบอกว่าดู YouTube มาหรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝาก MG HS ไว้ด้วยนะครับขอกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดถูกใจเพจวรินทร์เป็นกำลังใจให้กับผมชาติชายนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ